ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ฟีเจอร์อัปเกรดใหม่ ทันสมัย โมเดิร์นไปอีกขั้น ความพรีเมียมใหม่ Connect ให้ชีวิตมีคลาส Yamaha Grand Filano ใหม่
จะออกที่ศูนย์หรือบริการทำสัญญาถึงบ้านก็ได้ไม่ต้องดาวน์โปรช่วยผ่อนไม่ค้ำรับประกันครบถ้วน ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรจัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขาสะดวกสบาย สิบหก สาขาทั่วเพชรบูรณ์สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 ที่วัดธรรมรัตนารามตำบลบ้านกล้วยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายนาวินสังคมาในอำเภอชนแดนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกล้วยหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารท้องถิ่นและประชาชนเข้าร่วมพร้อมนำส่วนราชการออกให้บริการประชาชนกว่า สามสิบ หน่วยเพื่อให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่อำนวยความสะดวกประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชนและเพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือได้ทันสถานการณ์โดยในโอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกันถวายผ้าป่าจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทให้กับวัดธรรมรัตนารามตำบลบ้านกล้วยอำเภอชนแดนมอบพันปลาให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านมอบทุนการศึกษาจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน ห้า ทุนมอบทุนการศึกษา ยี่สิบ ทุนมอบเงินช่วยเหลือปัญหาทางสังคมของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จำนวน ยี่สิบ รายมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ประชาชนจำนวน สองร้อย ชุดพร้อมเยี่ยมชมกิจกรรมที่ส่วนราชการนำมาบริการเคลื่อนที่ให้กับประชาชนถึงพื้นที่ให้ได้รับการบริการจากภาครัฐอย่างเท่าเทียมกันและเพื่อการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนแก่ประชาชนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและของจังหวัดเพชรบูรณ์
ต้องขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอชนแดน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกล้วย พร้อมนะครับ และต่อมาครับเชิญมอบเลยครับ
ฝากไปยังผู้นำนะครับของ นะครับผู้ที่นะครับนำผู้นะครับเพราะว่า เพราะว่าถุงยังชีพนะ
งาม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 
ผู้ใหญ่ใจบุญร่วมทำบุญให้กับเด็กกำพร้าส่งมอบความรักในวันวาเลนไทน์ที่ชมรมบ้านดนตรีสี่นชนแดนตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นางสาวณัฐปณีศูนย์พาณิชย์และนางสาวอุบลทิพย์ดวงเสาชาวบ้านตำบลสารลายอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์เดินทางมาที่ชมรมบ้านดนตรีสี่นโดยแจ้งความประสงค์ที่จะมอบความรักให้กับเด็กเนื่องในวันวาเลนไทน์โดยมอบเสื้อผ้ากับเด็กจำนวนสี่กระสอบกว่าสามร้อยชุดนอกจากนี้มีนายสมควรศรีสันติสุขผู้ใหญ่ใจดีชาวกรุงเทพมอบเงินสมทบอีก สามพัน บาทเป็นค่าซื้ออาหารมาประกอบรับประทานทั้งนี้นางสาวณัฐปณีและนางสาวอุบลจิตกล่าวให้พรและให้กำลังใจกับเด็กๆกำพร้าในวันวาเลนไทน์ขอให้สู้ชีวิตตั้งใจศึกษาเล่าเรียนและตั้งมั่นอยู่ในความกตัญญูรู้คุณยึดมั่นในการทำความดีประพฤติดีปฏิบัติดีและสุดท้ายขอเป็นกำลังใจให้พร้อมทั้งจะไม่ทอดทิ้งเด็กๆกำพร้าในท้องถิ่นอำเภอชนแดนโดยยินดีที่จะช่วยเหลือซึ่งจะกลับไปบอกเพื่อนๆและกลุ่มไลน์รวมทั้งจะหาอาหารข้าวสารอาหารแห้งในการประกอบอาหารมามอบให้อีกครั้งหนึ่งต่อมาในจงรักเกตแคร์ประธานสหกรณ์ออมทรัพย์สามัญศึกษาเพชรบูรณ์จำกัดมอบเงินให้กับเด็กกำพร้าชมรมบ้านดนตรีจำนวน หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกับนางเมธาวีสิริพิมานันท์ผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์สามัญศึกษาจำกัดมอบเงินโดยผ่านนายรักษพลชิตตุมปูนกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์สามัญจำนวน หนึ่งพัน บาทส่วนที่วัดป่ากิติสารวนารามหมู่ที่สี่ตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์พระครูธรรมธรกนกพันธ์สุวรรณโนเจ้าอาวาสวัดมอบเสื้อผ้าและชุดสูทจำนวนสิบชุดให้กับนางสาวสายน้ำเนนทองหัวหน้าเด็กชมรมบ้านดนตรีพร้อมด้วยตัวแทนเป็นผู้รับมอบ ที่ลานอเนกประสงค์หน้ารูปหลวงพ่อทบองค์ใหญ่วัดพุทธบาทชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงานวิ่งเพื่อชีวิตวิ่งเพื่อทุกคนโดยมีชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเพชรบูรณ์นำโดยดรเด่นณรงค์ธรรมาประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเพชรบูรณ์และนายสุภกิจตั้งเมืองทองประธานกตตรสภ.ชนแดนที่ปรึกษาชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้นำท้องถิ่นกำนันนายกอบตนายกเทศมนตรีและพ่อค้าประชาชนร่วมกันจัดวิ่งเพื่อชีวิตวิ่งเพื่อทุกคนหาทุนในการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลชนแดนเพื่อไว้บริการผู้ป่วยมีนายสมศักดิ์แต่งมายาสาธารณสุขอำเภอนำเจ้าที่และผู้บริหารผู้อำนวยการและเจ้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกว่าสองร้อยคนและนายแพทย์สุรศักดิ์จันเกตผู้อำนวยการโรงพยาบาลชนแดนนำเจ้าที่แพทย์พยาบาลร่วมวิ่งกว่าเจ็ดสิบคนโดยมีพันตำรวจเอกสืบพงษ์กลิ่นสุคนผู้กำกับการสภ.ชนแดนและนางชนกสุดากลิ่นสุคนประธานแม่บ้านตำรวจชนแดนมอบเหรียญรางวัลให้กับผู้วิ่งเข้าเส้นชัยและนายสมเด็จธรรมา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทนางอุไรรักษ์รุ่งโรจน์อุดมผลนายกเทศมนตรีตำบลท่าข้ามนายประมวลดวงตานายกองค์การบริหารส่วนตำบลชนแดนและนายหารศึกทรงสวัสดิ์กำนันตำบลท่าข้ามร่วมในพิธี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ลงพื้นที่สร้างความเข้าใจกับประชาชนขอให้งดเผาเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาไฟป่าที่ศาลาประชาคมบ้านเขาชะโงกเหนือหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านกล้วยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยพันเอกพศินแสงคำรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบูรณ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนายอำเภอชนแดนหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านกล้วยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อพบปะกับประชาชนในพื้นที่สร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือกับประชาชนในการงดเผาเนื่องจากเป็นพื้นที่พบจุดความร้อนฮอตสปอตจำนวนมากเพื่อแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองซึ่งอาจจะส่งผลกระทบกับสุขภาพของประชาชนได้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายชัชวาลเบญจสิริวงศ์กล่าวว่าทางจังหวัดได้ทราบข้อมูลจากหน่วยเหนือว่าปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองมีปัญหาที่รุนแรงใน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือโดยมีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า สูงกว่าค่ามาตรฐานในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์ปัจจุบันค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไม่เกินมาตรฐานแต่ก็มีค่าที่ไม่สู้ดีผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์จึงมอบหมายกับกอรมนจังหวัดเพชรบูรณ์บูรณาการส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงมาสร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชนในการงดเผาโดยเลือกกลุ่มเป้าหมายสร้างการรับรู้เป็นพื้นที่ที่พบจุดความร้อนฮอตสปอตจำนวนมากซึ่งในวันนี้เป็นตำบลบ้านกล้วยอำเภอชนแดนโดยการลงพื้นที่ครั้งนี้จะมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องหมายองค์ความรู้ในอำนาจหน้าที่ของตนเองพร้อมรับฟังเสียงสะท้อนของประชาชนในพื้นที่เพื่อนำข้อมูลและปัญหาที่เกิดขึ้นเสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไป จ่าทหารเพชรบูรณ์ต้องเสียน้ำตาหลังจากที่เจอข่าวร้ายวันเดียวสองเหตุการณ์ทั้งไฟไหม้บ้านและพ่อเสียชีวิตผู้สื่อข่าวรายงานว่าจ่าสิบเอกบุญชอบถาวรศักดิ์อายุ สี่สิบแปด ปีเป็นทหารสังกัดอยู่มณฑลทหารบกที่ สามสิบหก เพชรบูรณ์ถึงกับปล่อยโฮร้องไห้ด้วยความเสียใจเมื่อได้รับแจ้งข่าวร้ายว่าบ้านซึ่งเป็นมรดกจากปู่ย่าที่สร้างไว้ให้ถูกไฟลุกไหม้จนวอดทั้งหลังประเมินความเสียหายไม่ได้และในระหว่างที่กำลังตรวจสอบความเสียหายอยู่นั้นกลับได้รับแจ้งข่าวร้ายซ้ำสองเมื่อญาติจากต่างจังหวัดโทรมาบอกว่าพ่อเสียชีวิตลงแล้วในวันเดียวกันทำให้เจ้าตัวถึงกับเข่าทรุดร้องไห้โฮที่ต้องมาเจอข่าวร้ายสองเหตุการณ์ในเวลาที่ไล่เลี่ยกันผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปที่บ้านเลขที่สามหมู่สิบเอ็ดตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ถูกไฟไหม้วอดทั้งหลังทรัพย์สินสิ่งของมีค่าภายในบ้านได้รับความเสียหายทั้งหมดประเมินมูลค่าไม่ได้โดยมีจ่าสิบเอกบุญชอบถาวรศักดิ์อายุ สี่สิบแปด ปีเป็นเจ้าของบ้านพร้อมด้วยญาติๆกำลังเดินตรวจสอบความเสียหายพร้อมทั้งเปิดเผยเหตุการณ์ว่าเกิดขึ้นตอนประมาณเที่ยงคืนเศษของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ต้นเพลิงเกิดจากบนบ้านชั้นสองและลุกลามอย่างรวดเร็วซึ่งตอนเกิดเหตุนั้นไม่มีคนอยู่บ้านเพราะตนเองนั้นเดินทางไปทำงานในค่ายทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบหกเพชรบูรณ์จะกลับบ้านอาทิตย์ละครั้งบางอาทิตย์ก็ไม่ได้กลับซึ่งปกติเวลาไม่อยู่บ้านตนเองจะยกคัทเอาท์ลงตลอดเพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดต้องรอพิสูจน์หลักฐานเพชรบูรณ์เข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วคาดว่าจะมีการวางเพลิงไหมฮะ
และในขณะที่จ่าสิบเอกบุญชอบกำลังสารวนกับการตรวจสอบความเสียหายของบ้านหลังดังกล่าวก็ต้องได้รับข่าวร้ายซ้ำสอง
อืมครับ ก็เราก็ไม่มีคลื่นไฟเลย ฮะ
เมื่อญาติจากต่างจังหวัดโทรมาแจ้งบอกว่าพ่อของจ่าสิบเอกบุญชอบนั้นได้เสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลขอนแก่น
ครับ อืมแต่เบรกเกอร์อะไรลงเนี่ยมันไม่น่าจะลัดวงจร
ทำให้เจ้าตัวถึงกับปล่อยโฮร้องไห้ด้วยความเสียใจที่ต้องเจอเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านจนวอดทั้งหลังหนำซ้ำต้องเดินทางไปรับศพพ่อเพื่อนำกลับมาบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปทั้งนี้จ่าสิบเอกบุญชอบเล่าว่าตนเองพอทราบข่าวบ้านไฟไหม้ก็รีบเดินทางมาดูพอเห็นเขาแทบทรุดและไม่รู้จะทำยังไงเสียหายหมดซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านมรดกที่ปู่ย่าได้สร้างเอาไว้ประเมินค่าไม่ได้ซึ่งตนเองไม่ค่อยได้อยู่บ้านต้องออกไปทำงานในตัวจังหวัดบางเสาร์อาทิตย์ก็ได้กลับบ้านบางอาทิตย์ก็ไม่ได้กลับและทุกครั้งที่จะกลับไปทำงานจะเอาเบรกเกอร์ลงก่อนจึงไม่ทราบว่าเกิดเหตุไฟไหม้ได้ยังไงจะว่าถูกวางเพลิงก็ไม่น่าจะใช่เพราะตนเองนั้นไม่เคยทะเลาะหรือว่ามีปัญหากับใครเบื้องต้นต้องรอพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบให้แน่ชัดอีกครั้ง
ข่าวแล้วก็ ออกมาจากเพชรเลยใช่ไหมฮะ พอไปถึงแล้วเป็นไงบ้าง เขาแทบทรุดเลยใช่ไหมฮะ คาดว่า เสียหายไปกี่เท่าไหร่ครับประมาณประมาณประมาณเท่าไหร่
มันมันมันก็ประเมินไม่ได้หรอกครับผมคือมันเป็นอ่า บ้านของอ่าเขาเรียกอะไร มรดกแล้วเนาะ
มรดกอืม
มรดกของปู่ย่าสร้างให้อ่ะ
อืม ครับ
ครับ ปู่ย่าเป็นคนสร้างให้อ่ะ แล้วเรามารับช่วงแล้วก็มา
ก็มีเลยเยอะๆ
ช่วงต่อก็
มาเกิดเหตุตอน
โอ้โหที่ได้มากันเยอะ
ครับ
ที่เรารับช่วงอ่ะ
เนี่ยไม้ดีทั้งนั้นเลย
อืมก็เราก็ไม่ค่อยได้อยู่ก็ไปทำงานเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
เราก็มี
นะก็จะกลับแค่เสาร์อาทิตย์บางเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้กลับเนาะ
อ่า ใช่มันมันมันอยู่ที่คืองาน
ฮะ ครับ
งานของเรามันบางทีก็ได้กลับบ้างไม่ได้กลับบ้าง
ครับ
ครับ
แต่เรื่องเอ่อเอ่อเรื่องเบเกอร์เนี่ยก็คือเอาลงก่อนมาทุกครั้งเอาลงทุกครั้งใช่ไหมฮะ
ครับผมเอาลงครับผมเอาลงทุกครั้ง
ไม่เคยได้เปิดนั่นดูเลยอ่ะ
แต่ก็ไม่รู้มันมันเกิดไฟไหม้ได้ยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ที่สาเหตุ
หรืออาจจะเป็นการวางเพลิงก็ไม่ก็ไม่น่านะหรือว่า
เรา
ก็ไม่มีทะเลาะกับใคร
เราตอนนี้เรายังสันนิษฐานอะไรไม่ได้ต้องรอพิสูจน์หลักฐานอย่างเดียวครับว่า
ฮะ ครับ พ่อเขาเสียอีก
พ่อเสียอยู่โรงพยาบาลขอนแก่นนู่น
โอ้ทั้งไฟไหม้บ้านพ่อก็เสีย
มาจะมาไปเยี่ยมพ่อ้มาเมื่อคืนเนี่ย
โอ ครับ
ทุ่มนึง กุกรู้ยัง นี่คนที่อยู่โรงพยาบาลนี่ทำงานโรงพยาบาลนี่ คอยรายงานตลอดไงพอประหยัดเขา
โอ้โห
ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนั่น ขับรถไปเดี๋ยวไอ้ท้ายไปด้วยไอ้ท้ายไอ้นิด ไอ้ท้ายไปช่วยขับ
มันไม่ค่อยได้นอน
เออมันพอได้นอนเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยเนี่ย
อืม เมื่อคืนก็ไม่ได้นอน
ครับหัวหน้าเออผม ขออนุญาตครับพ่อผมเพิ่งเสียเมื่อกี้ พ่อผมเพิ่งเสียเมื่อกี้ครับหัวหน้า พ่อผมเพิ่งเสียเมื่อกี้ครับ
อืม
ครับ
เจ้านาย มันก็เรื่องอะไร
อยู่ขอนแก่นเดี๋ยวผมจะตีรถไปเอาศพพ่อที่ขอนแก่นมาไว้ที่เพชรบูรณ์ เดี๋ยวผมจะตีรถไปเอาศพพ่อที่ขอนแก่นแล้วมาไว้เพชรบูรณ์นะ ไอ้ตรงนี้มันสะดวกกว่าครับตรงนู้น
เอามาจัดที่ที่ไหน
มัน
บ้านเนียม
ทางโน้นก็มีแค่แม่ครับมันมันมันไม่มีใครเดี๋ยวก็เอาไปไว้ที่
จากเนียม มานี่มันก็ดูที่เอามาไงอ่ะ
มานี่จะเอามาไง
เอ่อ บ้าน
มาไงเนี่ย
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวผมเอาไปไว้บ้าน พ่อตา ก็ก็คือไม่ คืออ่าไม่ไม่เอาไว้วัดครับแต่เอาไว้บ้าน ก็